มาครับ ลออจันทร์ถึงไหนแล้วครับ มีใครดูลออจันทร์อยู่ไหมครับ ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ อ๋อตี เทนนิสเหรอเขาเรียกว่าอะไร คริกเก็ต อ๋อโอเคได้ครับผมเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ ได้ครับ สวัสดี แฟนคลับทั้งสี่สายครับ
ขอบคุณนะพี่เบิร์ต
ไหนนะ สวัสดีข้างหลังด้วยครับ ร้อนไหมครับร้อนไหมครับ อะไรนะครับ ร้อนผมเชื่อครับผมก็ร้อนครับ เก่งมากเลยครับอะไร เอามายานุ่มครับ ยานุ่มครับยานุ่ม เดี๋ยวขึ้นไปครับเดี๋ยวขึ้นไป โอเค ครับผม ครับ จุดโทษก็ยิงไม่เข้า แต่ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมแล้วกันที่โหวตให้ครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวหล่นก็เห็น นิดหน่อยครับนิดหน่อย เจ็บตอนล้มนั่นแหละ เตะแล้วเกมไม่เจ็บ เชลซีเจออะไรครับ อ๋อชนะเลสเตอร์ ไม่ได้ดูไฮไลท์ครับ
เดี๋ยวจะขยับไปข้างบนแล้วนะ
คืนนี้ คุณจับอยู่ไหนครับ วันนี้ เห็น อ๋อมีฉากบู๊วันนี้มีฉากบู๊ด้วย ก็
จอมบอกพิกัดเขาหน่อย
รอดู
เดี๋ยวเราจะอยู่ตรงนี้อยู่ข้างบนแล้วก็เดินไป
อยู่แล้วครับคุณ ทุกงานครับ อะไรนะครับ
เดี๋ยวย้ายที่ค่ะ
อ๋อ
ไปทุกจุดเลยค่ะ
นอนนาน
ฝากดูลออจันทร์ด้วยนะคะทีมหน้าจอ
ๆต่อเหมือนกัน โอเคแล้วขบวน
กราฟมีบันไดนะกราฟ
สวัสดีครับ
ฝากดูลออจันทร์กันด้วยนะคะทุกคน
งั้นเดี๋ยวไปฝั่งนี้ด้วยละกันแล้วก็เดี๋ยวลงมาตรงนี้
ได้ค่ะ ขอบคุณทีมหน้าจอนะคะวันนี้
อันนี้ดังกว่าค่ะอันนี้ดังกว่าลำโพง
แต่เหมือนกับไม่ได้เปิดปะ เสียงมันหายไปแล้วจอม อ๋อได้ยินอยู่แต่ว่าน้องพูดเบา มันเร่งวอลลุ่มบวกได้
คือตอนกูพูดมันดังนะ
ไม่ยืนแล้วนะคะถ้าลงลงเลยค่ะขอโทษด้วยนะคะ
ขอโทษด้วยนะคะตรงนี้ลงเลยนะคะ
ขออภัยนะคะ ไม่สามารถนั่งได้แล้วนะคะเชิญออกได้เลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ตอนกูพูดมันดังกว่า
น้องพูดเสียงดังด้วย ยินดีนะคะเดี๋ยวรูปจะทยอยลงให้นะคะ Sorry นะคะ please Stay here ค่ะ
พี่กราฟล่างนิดนึงค่ะ พี่กราฟ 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 พี่กราฟ
ใครเรียก แล้วต้องทำยังไงดี
ได้นิดหน่อยนะคะ ต้องมูฟแล้วนะ
ยังไง
ต้องลงแล้วนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ไม่คุยขวางบันไดนะคะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ ไม่สามารถนั่งได้นะคะ โทษนะคะ ไม่สามารถยืนได้นะคะ เชิญค่ะ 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 ขอความร่วมมือค่ะ
อย่าดึงขาดเลยพี่ดึงขาดเลย ครับครับ ดึงขาดเลยกันดึงขาดเลย
Please cannot sit here ค่ะ พี่บูบอกหน่อยว่ากลับที่ตัวเองค่ะ พูดภาษาอังกฤษให้หน่อยกลับที่ตัวเอง เชิญกลับที่ตัวเอง เนี่ยค่ะ ไม่ได้ค่ะ เชิญ ถ้าเป็นคิวออกไปปฐมพยาบาลได้เลยค่ะ ขอความร่วมมือนะคะ ไม่เขาจะถ่ายรูปแต่เขาอ้างว่าเขาเป็นตะคริว งั้น เป็นตะคริวเป็นปฐมพยาบาลก่อนไหมคะ
ลีบอกให้กลัฟเขาหันมาชูถ้วยให้ถ่ายเลย แต่ไม่ได้รู้ว่าให้หันหน้าลง
จอมขวัญขอพี่ขอหน่อย
แต่ว่าวันนี้น่าจะมี3
มาหาพี่หน่อยค่ะ พี่เบิร์ดอยากได้ให้พี่กาบหันมาถือกล้วยให้หน่อย ถ่ายรูป เดี๋ยวไปถ่ายข้างล่าง
ได้แต่รูปหันหลังอะ
แม่ค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เบิร์ดไม่ซีเรียส ให้เขาทักทายกับแฟนคลับไป
ก็จับ
ได้ยินไหมครับ เจอกันนะครับผม
พี่กราฟเดินลงมาเลยค่ะ
ขออนุญาตไม่ยืน
สวัสดีครับ
ถือแทนหน่อย ไป อะไรนะ
เหนื่อยไหมครับ ฟิตมากเลยครับ ไม่ร้อนจริงเหรอ ร้อนมากเลยนะ เหนื่อยแค่ตอนวิ่งครับ รู้แล้วครับ
หันทางนี้หน่อย ดูเร็วครับ
เดี๋ยวเจอกันนะครับ
หัวถ้วยหัวถ้วยพี่
กราฟคะ กราฟลูกกราฟคะเช่าไม้ไหมคะ
ไปลงเอาแช่มันหัวเอาร้อนก่อนให้เอา
เช่าไม้ไหมคะ
ทีมงานว่าไงครับ นี่ก่อนก็ได้ นี่เหมือนที่คุยไป อีกเดียวอีกหนึ่งสองสาม สวัสดีครับ สวัสดีด้านหลังครับ
เอาไฟแช็กอะลนมันจะมีเตาอยู่นั่นนะเอาตรงหัวมันอะไฟแช็กที่อย่าลนติดเลย
ได้ยินไหมครับ
นี่แน่ฮะ
เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไปครับ
ว่าเขาต้องเอาไปโชว์ที่หลังที่ช่องเขา เดี๋ยวเอาที่หายอยู่ไหน
ขอบคุณมากครับ
มันมีพี่มีไฟแช็กอะมันมีหัวเกามันมีหัวเกาอยู่นิดหนึ่งแล้วก็เราเนี่ย ติดกาวจิ้มติดกาวเลย มันเป็นแบบมันมีกาวเหนียวๆติดอยู่
ต้องมีน้ำผึ้งด้วยป่ะครับ เข้าจอดูลออจันทร์ ดูผ่านมือถือได้นะครับ
เราขึ้นจอใหญ่
น่าจะหลายตังค์อยู่เหมือนกัน
ข้างบนพี่เบสขึ้นข้างบนเลย2 นาทีได้ไหม
พี่เดี๋ยวผมฝากอันนี้ไปติดอันนี้ด้วย
อะไรนะ
อ๋อถ้วยหลุดใช่ไหม
ใช่ พี่เอาไฟแช็กลนหัวมันก็ติดได้แล้ว
โอเคได้ค่ะ
โบ๊ทถามให้ไปทางไหนอีก คือเดี๋ยวจะเล่นให้นะไปทางนี้หรือว่าจะลงนี่
ลออจันทร์
ยังไม่เสร็จค่ะถ่ายรูปค่ะถ่ายรูป
อ๋อโอเค
แต่กล้องไปแล้ว ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนมากๆครับ ทุกคนนะครับ
ขึ้นไปตรงกลางพอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับขอบคุณมาก อะไรนะครับ ไม่ได้ขับ
พูดอะไร พูดอะไร บอกมา
พี่กลับนั่งก่อนแป๊บนึง
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนปีที่แล้ว แล้วก็ถอยหลังยืน
คนที่เรา20 คนที่เรา 20
ประมาณ 21
ดูไปเอาถังขยะไปวางไว้ตรงนู้น
นี่ขยะเคลียร์มานี้หมดแล้วค่ะ
ไปยืนตรงนู้นแล้วมาเอาแฟนคลับออกตรงนู้น เดินไป พี่บุ้งเดี๋ยวพูดภาษาอังกฤษให้หน่อยเอาพี่ลี่ถือ
พี่กลัฟพูดกับ แฟนคลับทางบ้านหน่อยค่ะ
ครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่วันนี้เข้ามาดูไลฟ์ส่งแรงเชียร์ส่งแรงใจกันนะครับผมก็ เดี๋ยวเราไว้เจอกันเร็วๆนี้เมื่อมีโอกาสนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ Thank you so much. Thank you everyone. See you next time. Thanks for coming to watch this live. See you next time. Bye bye.